รีบใส่หัวออกไปเลยนะ ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจมาลากตัวแก เออ
มึงเจอกูแน่
คุณ คุณก็ดูเป็นคนที่กล้าหาญขนาดเนี้ย แล้วทำไมภรรยาคุณเขาถึงมองว่าคุณเป็นคนอ่อนหัดไปได้อะ
ก็เพราะว่าเขายังรู้จักฉันไม่ดีพอ
และหลังจากนั้นทำให้ผมรู้ว่าบนโลกเนี้ยไม่มีที่ให้คนอ่อนแอ
แล้วคุณอยากให้ผมช่วยอะไรหรือเปล่า
คุณช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ได้ไหม
ผมจะดูแลคุณเอง
สุดท้ายแล้ว ความรักเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราทุกคนเข้มแข็งได้ และสามารถดูแลคนที่เรารู้สึกดีได้ด้วย